กราบสวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับโปรเจกต์ Hi-capa ของผมนะฮะ มันหยุดชะงักไปแป๊บหนึ่งฮะ เพราะอะไร สูบแตกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ แตกกระเด็นเลยนะฮะ นี่ มันแตกในช่วง เดือยดันสปริงลูกสูบตัวนี้นะฮะ เพื่อนๆเห็นไหม หลุดกระเด็นไปเลยนะฮะ ตอนที่ทดสอบปืน ถามว่ามันแตกได้ยังไง มันแตกง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ คำตอบก็คือมันไม่ได้แตกง่ายครับ คือผมไปแต่งมันเอง ผมจะแต่งให้มันเนี่ย มีพลังมากขึ้นนะฮะ แต่งให้มันแรงมากขึ้น เพื่อที่จะ คือเนี่ยผมสั่งตัวนี้มา นี่ฮะ ของ ลายแหลกนายบอล ของนายบอลตัวนี้นะฮะ เป็น สปริงสำหรับทำ speed นะฮะ High Speed Recoil Spring ตัวนี้นะฮะ ก็คือจะทำให้ มัน ยิงเร็วขึ้นกว่าเดิมอีกหนึ่ง step นะฮะ แต่การที่เราจะขับสปริงตัวนี้ได้เนี่ย ปืนเราจะต้องมีพลังงานเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้น ผมก็เลยสั่งตัวนี้มาฮะ cowcow เหมือนเดิมนะฮะ แต่ว่าตัวนี้จะเป็น ไส้ลูกสูบนะฮะ ตัวนี้นะฮะ มันคือ High Flow nozzle valve ตัวนี้นะฮะ ก็จะทำให้ ปืนของเรานั้น มีพลังสูงขึ้น ก็คือมันช่องรับแก๊สมันเพิ่มขึ้นนะเปิดให้เพื่อนๆดู นี่ จริงๆใส่ไปแล้วนะฮะ ไอ้ที่แตกเนี่ยก็เพราะใส่ไอ้เนี่ยแหละ <laughs> เนี่ยฮะ เทียบกับของเดิม เพื่อนๆดูของเดิมนะฮะ ของเดิมเนี่ยอยู่ที่มือขวาของผม เป็นสีดำพลาสติกตัวนี้นะฮะ ช่องของเขาเนี่ยจะ ค่อนข้าง เล็ก เพราะว่าเขาเซตมาแบบนี้นะฮะ ช่องรับแก๊สตัวนี้นะฮะ มีเสา ตรงเนี้ย4เสาด้วยกันนะฮะ เป็นเจาะ port 4รูตรงนี้ นะฮะ 4ช่อง 1 2 3 4 แต่ว่าของแต่งนะฮะ ตัวนี้จะเป็น CNC เป็นวัสดุอลูมิเนียม CNC นะฮะ คือเขากัดขึ้นมาเลย กลึงขึ้นมา ตัวนี้มันทำให้รับแก๊สได้มากขึ้นนะฮะ มีแค่3เสา แต่ช่องเนี่ยใหญ่ขึ้นมากเลยนะฮะ มันจะทำให้รับแก๊สได้มาก เราก็จะสามารถขับสปริงตัวเนี้ย ได้ดีขึ้น คือมันต้องทำไปพร้อมกัน แต่ว่าผมเนี่ย เอาไปใส่กับลูกสูบเดิมก่อนนะฮะ เอาไปใส่กับสูบเดิม ทีนี้ ยิงไปได้ประมาณ 3 นัด นะฮะ แตก nozzle เนี่ยไม่ได้ดึงกลับ เพราะว่า ตัวเดือยตรงช่องเดือยตรงนี้มันหักไปแล้วนะฮะ ทีนี้ วิธีแก้ของผมก็คือผมสั่ง ลูกสูบมาใหม่ เนี่ยฮะ เป็นของ Gun Modify ตัวนี้เขา เคลมว่ามันสามารถ รองรับ CO2 ได้ด้วยนะฮะ ลูกสูบตัวนี้สั่งมาเปลี่ยนใหม่ จริงๆอะผมไม่อยากได้ ลูกสูบอลูมิเนียมของ cowcow หรือว่าของยี่ห้ออะไรก็ได้ แต่ตอนนี้มันหาไม่ได้เลยนะฮะ ในซองมีอะไรมาให้บ้างนะฮะ ก็จะมีลูกสูบ มีตัวบล็อกตัวนี้นะฮะ แล้วก็มีสปริง เอ้ย ขอโทษฮะ มีน็อต ล็อกตรงนี้มาให้นะฮะ วัสดุเขาบอกว่าเป็นไนลอน ผสมไฟเบอร์อะไรสักอย่างหนึ่ง ทนแรงเค้นได้สูงนะฮะ ผมไม่รู้มันจะแตกหรือเปล่า เดี๋ยวเอาลองมาเทียบกับของเดิมดู ตัวนี้นะฮะ แล้วก็ ไส้ตัวนี้เขาก็มีมาให้ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะใส่ตัวนี้ ที่เราซื้อมาแต่งนะฮะ วัสดุของเขา เนียนมากนะฮะ ถามว่าแข็งแรงไหม ต้องลองก่อน แต่เขาเคลมว่ามันแข็งแรง ทีนี้ ถ้าเทียบกับของเดิม เพื่อนดู เห็นไหมฮะ ของ Gun Power เนี่ย เอ้ย ขออภัยครับ ของ Gun Modify เนี่ย มันบางกว่านะฮะ มันบางกว่าแล้วก็ ดูนิ่มกว่านะฮะ นิ่มกว่าของมารูอิ มารูอินี่จะแข็งมากเลย แต่ไม่รู้ว่าแข็งแล้วมันจะเปราะด้วยหรือเปล่า มันถึงแตกง่ายแบบนี้ แต่ว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นวัสดุที่เหนียว ทนทาน เดี๋ยวเราลองไปเปลี่ยนดูว่ามันจะ ทนแรงของ การรับแก๊สที่เพิ่มมากขึ้นของไส้ลูกสูบที่เราโมเข้าไปเนี่ยได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันฮะ โอเค เดี๋ยวไปเปลี่ยนกันเลย เริ่มจาก อะไรก่อน สปริง สปริงตัวนี้สปริงแต่งของ cowcow นะฮะ มันจะมีมาให้2ตัว สีดำเนี่ยสำหรับ จูนแบบ เขาบอกว่า จูนแบบปืนแรงนะฮะ แล้วก็นี่เป็น แบบเซตแบบธรรมดานะฮะ เดี๋ยวเอาแบบธรรมดาก่อนเดี๋ยวไปแตกอีกนะฮะ โครงสูบ ลูกสูบของ Gun Modify ขั้นแรกนะฮะ เดี๋ยวผมเอาตัวนี้ High Flow Valve ตัวนี้นะฮะ สวมกับ สปริง อย่างนี้นะฮะ เขาจะทำเป็นช่องรับมาให้ เขาจะทำเป็น กระเป๋าตรงนี้มาให้นะฮะ เพื่อนๆก็สวมเข้าไป ปึ๊บ อย่างนี้นะฮะ แล้ว <coughs> หันลูกสูบไปทางซ้ายอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ใส่เข้าไป เห็นไหมฮะ ถ้าเรากด มันจะให้ตัวได้ อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้ว เอาตัวล็อก ของเขานะฮะ ใส่เข้าไป มันจะมีอย่างนี้ครับเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆดูตรงนี้เป็นหลัก รูรอยน็อตตัวนี้นะฮะ แล้วก็ ด้านที่เป็นหักตรงๆแบบนี้นะฮะ มันจะอยู่อย่างนี้ฮะ ข้างในเนี่ยมันจะเป็นช่องที่ทำมาพอดีแบบนี้ อย่างนี้นะฮะ ใส่เข้าไป ชิบ ขนาดของเขาเนี่ยมันจะพอดีกับของมารูอิ เอานิ้วดันเข้าไปนะฮะ ถ้ามันเข้าล็อกปุ๊บ มันจะแบบ พอดีเดะ สำหรับน็อตเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาน็อต ของ gun modify ดีกว่า มารูอิเดี๋ยวเราเก็บเอาไว้ เอางานเข้าแล้วทีนี้ เรามือที่ไหนแกะเนี่ยฮะ อยู่คนเดียวด้วยผม เดี๋ยวสักครู่นะฮะ ทำอะไรก็ต้องใจเย็นๆ ดื้อจริงๆ ขนาดน่าจะเท่ากับของเดิมนะฮะ เท่ากัน แต่เป็นสีเงิน โอเคฮะ ปึ๊บ พอตึงมือพอนะครับเพื่อนๆ เพื่อนเห็นไหม เข้าไปพอดีแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะประกอบกลับเข้าไปกับเรือนสูบนะฮะ นี่อะไร ขนแมว อีกแล้ว ทั่วบ้านแล้วนะ โอเค ใส่เข้าไปนะฮะ เพื่อนๆเห็นเดือยตรงนี้ ถูกไหมฮะ เดือยที่เอาไว้ดึงสปริง nozzle กลับเนี่ย เดี๋ยวเราใส่เข้าไปตามช่องนี้นะฮะ อย่างนี้ครับ ปุ๊บ มันจะหักนิดนึง แล้วหักงี้นะฮะ ปึ๊บ เข้าไปอย่างนี้ โอเค เดี๋ยวเอาซิลิโคนฉีดสักนิดนึงนะฮะ ชโลมไปเลยนะฮะ ลื่นเปื้อนมือเลยทีนี้ โอเคฮะ ใส่เข้าไปอย่างนี้ปุ๊บ อ้อ ลืมบอก ผมเนี่ย สนไม่เลิกนะฮะ ไปสั่งนี่ฮะ สปริงของ cowcow นะฮะ 180% มาใส่นะฮะ ผลปรากฏว่า คือตอนแรกเนี่ยมันจะยาว แต่พอมันอยู่ในเรือน ตัวเรือนสูบตัวนี้ไปนะฮะ ไม่นานปุ๊บเขาจะหดตัวกลับมาพอดี แต่แรงดึงของเขาเนี่ย คือผมคิดว่ามันสู้ตัว 140% ของ AIP ที่ผมซื้อมาเปลี่ยนก่อนหน้านี้ไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวผมจะ ใช้ของ AIP ดีกว่า นะฮะ 140% ก็พอแล้ว แต่ว่าเขาทำออกมาได้ ค่อนข้างดีนะฮะ ใส่ลงไปแบบนี้นะครับ เขาบอกว่าวิธีที่ถูกต้องในการใส่สปริงตัวเนี้ย เพื่อนๆอย่าลืมนะฮะ หัวมันเนี่ยที่เป็นเกลียวตัวแบบนี้นะฮะ ที่มันหมุนวนๆอยู่อย่างเงี้ยนะฮะ ให้ใส่ที่ท้ายโครงสูบนะฮะ แบบนี้ฮะ อย่างนี้นะฮะ ถ้าเกิดว่าหัว nozzle อยู่ขวามือเนี่ย ไอเนี่ยมันจะอยู่ซ้ายมือ คือมันจะตรงกันข้าม เพื่อนจำง่ายๆมันตรงกันข้ามกับหัว nozzle ตัวนี้ นะฮะ โอเคฮะ เดี๋ยวเราจะประกอบกลับเข้าไป วิธีประกอบกลับเข้าไปนะฮะ ก็ เหมือนตอนแกะออกมา ก็คือว่าของสไลด์มารูอิเนี่ย เราจะต้องแหกอย่างนี้ เหมือนในคลิปก่อนหน้านี้ที่รีวิวไปนะฮะ ให้เพื่อนทำการแหกมันออกมาอย่างนี้แล้วเราถึงจะใส่มันเข้าไปได้นะฮะ มันจะไม่เหมือนกับพวก สไลด์โลหะที่มันจะสวมเข้าไปตรงๆ เยื้องๆกันก็ได้เลยอย่างนี้นะฮะ มันจะฟิตนิดนึงนะฮะ ทริคของมันนะฮะ ให้เพื่อนสวมปุ๊บ แล้วมันจะ ด้านท้ายตัวนี้นะฮะ ด้านท้ายตัวนี้มันจะมี ร่องของมันนะฮะ คือดันเข้ามาให้มันถึงร่องตัวนี้ก่อนนะฮะ แล้วเราก็ค่อยๆใส่กลับเข้าไป ระวังสปริง ดึง nozzle เนี่ย มันกระเด็นหลุดออกมาจากร่องมันด้วยนะฮะ อย่างนี้แล้วเราก็แหวกนิดนึงฮะแหวกแล้วก็เอามือดันกลับเข้าไป เรียบร้อยแล้วนะฮะอันนี้ก็คือเข้าสนิท ทีนี้เพื่อนๆอย่าลืมเช็คว่า สปริงของเรามันเข้าที่ดีหรือเปล่าให้เราเช็คเนี้ยฮะ ดูที่ตัว nozzle ตัวนี้ ถ้ามันดีดกลับได้อย่างนี้แสดงว่าโอเคมันเข้าที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ทีนี้ เช็ควิธีเช็คอีกอย่างหนึ่งว่า มันเข้าสนิทหรือเปล่าให้เพื่อนๆส่องอย่างนี้ฮะ ส่องอย่างนี้นะฮะแล้วดูระดับระนาบสไลด์ตัวนี้ ถ้ามันโก่งนะฮะสองข้างถ้ามันโก่ง ป่องออกแสดงว่ามันคาบอยู่ มันคาบโครงสูบอยู่นะฮะ อาจจะไม่สนิทเพื่อนๆดูให้ดีเช็คให้ดีนะฮะถ้ามันไม่สนิทปุ๊บแหกนิดนึงฮะแล้วก็เอานิ้วกดเข้าไปอย่างนี้ ให้มันดังแกรบนะฮะ ไม่ได้แตกนะหมายถึงว่ามันเข้าร่องของมันแกรบเนี่ยฮะ ถึงจะโอเคส่องดูนะฮะถ้าเกิดมันตรงระนาบดีโอเคตัวนี้เข้าแล้วก็ ร่องที่วิ่งสไลด์ ขออภัยร่องที่มันวิ่งกับตัว รางตัวนี้นะฮะ มันจะพอดีสนิทแน่นดีอย่างนี้นะฮะถึงจะเรียกว่ามันเข้าสนิทแล้วนะฮะโอเคต่อไปนะฮะ ขันน็อตผมไปไหนหมดแล้ววะ อ๋อนี่ <laughs> ขออภัยฮะ อันนี้น็อต ท้ายโครงสูบนะฮะน็อตท้ายโครงสูบใส่เข้าไปมันเป็นหัวมันเป็นหกเหลี่ยมนะฮะก็เดี๋ยวจะใช้หกเหลี่ยมขันเข้าไป ทำไมดื้อจังเลยอะหื มันดื้อจริงๆนะ ขันกลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ เพื่อนๆถ้าเกิดสมมุติว่าดูไม่ทันหรือว่า อยากจะดูเรื่องการถอดโครงสูบตัวนี้แบบละเอียดนะฮะหรือว่า ย้อนไปดูเนี่ยมันมีคลิปรีวิวตัว Hi-capa อยู่นะฮะตอนที่ผมถอดอ่ะเพื่อนย้อนกลับไปดูได้นะฮะการถอดโครงสูบ โอเค ทีนี้เหลืออะไรทีนี้ก็เหลือ น็อตศูนย์หลังนะฮะตัวนี้เนี่ยมันจะล็อกศูนย์หลังแล้วก็ ร้อยเข้าไปกับตัวส่วนบนของโครงสูบด้วยนะฮะตัวนี้ ใส่เข้าไปฮะ มันไม่ได้ใช้หกเหลี่ยมแล้วมันใช้ ปากแบน โอเคฮะ ใส่เข้าไป พอตึงมือพอนะฮะ อันนี้ก็สนิทเรียบร้อยดีแล้วนะฮะ ทีนี้เราก็จะเห็น แวบๆนะฮะ มันก็จะเป็นส่วนของแต่งของเรานะฮะ สีเงินเงินเห็นไหมฮะ ที่เล็บนิ้วโป้งผมชี้อยู่เนี่ย มันจะทำให้ปืนเราแรงขึ้นนิดหน่อยนะฮะ เพื่อที่จะขับสปริงได้ เดี๋ยวเราไป test กันก่อนว่า พลังของมันเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะฮะ เดี๋ยวจะทำให้เพื่อนๆเดี๋ยวจะไปทดสอบให้เพื่อนๆได้ดูกัน ของผมหายไปไหนหมดแล้ววะเนี่ย สปริง บูท ไกลอด สปริงเดิม เดี๋ยวนี้เอาเดิมๆไปก่อนนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวแต่งสปริงอะไรยังไงเดี๋ยวมาคลิปหน้าเดี๋ยวไปดูกันนะฮะ เดี๋ยวคลิปนี้ดู เรื่องของการเปลี่ยน เจ้าตัว nozzle ไปก่อนนะฮะ โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็คือเราได้ทำการ เปลี่ยน nozzle ออกมาแล้วนะฮะ อันนี้คือของเดิม Tokyo Marui นะฮะ ซึ่งมันแตกไปแล้ว ผมก็จะ เก็บเอาไว้เป็นอนุสรณ์สถานของผม <laughs> เดี๋ยวผมจะเก็บเอาไว้ก่อนนะฮะ เพื่อที่จะดูว่า มันแตกเสียหายจากการที่เรา modify อะไรเข้าไปนะฮะ แล้วก็ อันนี้ สปริงเดิมมารูอิ ไส้เดิมมารูอิ ตัวล็อกเดิมมารูอิ นะฮะ เดี๋ยวเก็บไว้เป็นเซตเดียวกัน ส่วน การ modify นะฮะ เหลือตัวนี้ เขาอะไม่ได้มีสปริงมาให้นะฮะ เก็บเอาไว้ฮะ เดี๋ยวไปดูว่ามันจะเหนียวอย่างที่เขาเคลมไว้หรือเปล่านะฮะ เขาบอกว่ารองรับแก๊สแรงได้รองรับ CO2 ได้เลยทีเดียว ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่า สิ่งที่เราสามารถที่จะทำได้แล้วรู้เลยทันทีก็คือ ไปทดสอบนะฮะ รู้เลยว่าจะแตกไม่แตก จะอยู่ยงคงกระพันหรือเปล่านะฮะ โอเคฮะ เดี๋ยวไปทดสอบกัน ไปฮะ เอาละฮะเพื่อนๆหลังจากเราไปทดสอบกันมานะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าลูกสูบมันเป็นยังไงบ้าง มันยังทนอยู่ได้ไหม มันจะยังอยู่กับเราไหมนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ เบื้องต้นนะฮะ โอเคฮะ การถอยกลับของลูกสูบนะ เพื่อนๆดูยัง เขายังถอยกลับให้เราอยู่นะฮะ แสดงว่าไม่มีแตกมีหักนะฮะ ยังคงปกติเหมือนเดิม ทีนี้เรามาดูภายในกันนะฮะ ผมคิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรแล้วนะฮะ เพราะว่า ถ้าเกิดมันทนแรงเค้นได้ขนาดนี้น่าจะผ่านแล้วล่ะฮะ เพราะว่าจริงๆตามสเปคที่เราไปดูมาเนี่ย คือเขาก็บอกว่ามันสามารถทนแก๊ส CO2 ได้ ซึ่งถ้ามันตามความคิดของผมนะ ซึ่งตามความคิดของผมนะ ถ้ามันสามารถที่จะทนแก๊ส CO2 ได้อะ แค่วาล์วโมธรรมดาเนี่ยไม่น่ามีปัญหาอะไร เพราะว่าเราใช้กับแก๊สเบาอยู่แล้วถูกต้องไหมฮะ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าน่าจะลงตัวแล้วแหละในเรื่องของไส้สูบแล้วก็ลูกสูบของการ modify ตัวนี้นะฮะ เทสการดึงกลับนะฮะ โอเคฮะ ดึงกลับได้ปกตินะฮะ ไม่แตกไม่หัก ไม่บุบสลายนะฮะ แล้วก็เมื่อกี้เทสไปหลายครั้งหลายแม็กเหมือนกัน ก็ยัง ทนอยู่ได้แสดงว่าตัวนี้โอเคฮะผ่านแล้วเดี๋ยวต่อไป ในเมื่อ ปืนเราพร้อมสำหรับ การแต่งใน step ต่อไปแล้วนะฮะ เราก็จะไปแต่งใน step ของ สปริงแข็งกัน สำหรับวันนี้นะฮะในส่วนของ การเปลี่ยน nozzle ลูกสูบตัวนี้นะฮะแล้วก็ไส้สูบแต่ง ก็เป็นอันว่า ผ่าน สำหรับผมนะ ผ่านแล้วทีนี้ เดี๋ยวคลิปหน้า เราไปดูกันฮะว่า จะทำอะไรต่อแล้ว ตัวนี้ มันจะทำให้ปืนเราเร็วขึ้นกว่าเดิมอีกได้ไหมนะฮะ แล้วก็เหมือนกับที่ทำใน 1911 นะฮะผมสั่งตัวนี้มาเพิ่ม ปัญหาเดียวกัน 1911 ไปไหนแล้วนี่ เฟืองฮอปเขานะฮะ นิดเดียวเองนะฮะสำหรับร่องในการปรับระยะนะฮะเดี๋ยวจะใช้ตัวนี้ ลายแหลกนายบอลเหมือนกัน เฟืองฮอปแต่ง จะทำให้ เขา เหินได้ดีกว่าเดิมหรือว่าตรงกว่าเดิม นะฮะเพราะว่า ผมคิดว่าของเดิมเนี่ย มันดีแหละแต่ว่า เหมือนมันกดฮอปได้ไม่ค่อยเยอะมันกดยางฮอปได้ไม่ค่อยเยอะนะฮะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนไปด้วย เดี๋ยวคลิปหน้านะฮะมาดูกันสำหรับเจ้า2ตัวนี้ ของแต่ง2ตัวนี้นะฮะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนๆเป็นอย่างสูงนะฮะที่ติดตามชมมาจนจบคลิปเลย คลิปหน้าสัญญาแน่นอนว่าจะมาแต่งให้เพื่อนๆได้ดู step ต่อไปนะฮะ สำหรับวันนี้ ขออนุญาตลาไปก่อนนะฮะบ๊ายบาย